จ้าได้เลยได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่เลยตัวเอง หนึ่งจุดเจ็ด คิวค่ะ ข้างในมันคือมินิบาร์ดีๆ นี่เองแม่นะคะ วันนี้ลดราคาน้ำ เราขายกันอยู่นะคะ บางวันก็ สองพันห้าร้อย บางวัน สองพันห้าร้อย นะคะ วันนี้ เฮ้ย เดินตัดหน้าอะไรเขาเหรอเดสโตน นี่ค่ะ ประหยัดไฟเบอร์ ห้า กินไฟปีละ เก้าร้อยห้าสิบห้า บาท ถ้าหารเป็นรายเดือนนะคะ อยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ไม่ถึง แปดสิบ บาทต่อเดือนนะ อ่า เดี๋ยวก่อนนะคิดก่อนนะ แปด สิบสอง แปด เก้า สิบหก ไม่ถึงค่ะ เจ็ดสิบ กว่าบาท เจ็ดสิบ กว่าบาทต่อเดือนทุกคนนะ เป็น tcl รับประกันคอมเพรสเซอร์ให้อยู่ที่ สิบ ปี รับประกันอะไหล่ทั่วไปให้ สาม ปี ชั้นของเพื่อนๆนะคะ ตัวนี้จะถอดออกได้นะ เป็นชั้นกระจกนิรภัยนะคะ รุ่นนี้นะคะจะมีชั้นวางให้ตรงนี้เลย หนึ่ง ชั้น เป็นแบบ หนึ่ง ชั้นอย่างนี้เลย ถ้าวันไหนเอาตรงนี้ออกก็คือให้เพื่อนๆตั้งขวดเอานะ ตรงนี้มีกล่องสำหรับใส่ เนี่ย